วันนี้จะมาสอนจบปูนประเทศเดอะแกงสตอรี่สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ 1. ถ้าลูกศรชี้ขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ให้กดขึ้นถ้าชี้ลงก็ให้กดลงสองถ้าลูกศรชี้ขึ้นเป็นสีแดงให้กดลงถ้าชี้ลงก็ให้กดขึ้นถ้าเป็นสีแดงให้กดตรงข้าม3ถ้าเส้นนี้เข้ามาตรงช่องเล็กๆนี้ให้กดสเปกบาให้ตรงช่องนี้ตามนี้เลยนะทุกคนไปหนีตอรอกัน ไอ้ไว้เดินยิบอยู่โน่ข้าวเด่นยิบโตเกียวยิบยูซี่มีเด่นรูมียิบเด่นยูโน่ยูแอบซุกโมมาแอนด์พิเลียมาดิฟดิฟฟานแอนด์พิเลียดิฟดิฟไอ้ไว้เดินยิบอยู่โน่ข้าวเด่นยิบ ต่อรอใจมีจัดก่อนชนให้ยิงต้องสองยางแน่๊บิ๊บฟานี๊บ๊บไอ้วันเอยิ้มยูน่าดลิินโตยยูซีเดยูมีเดยูนยูแงโบฟาแน่เรียบิ๊บ๊บ๊บนีรีย บายๆนะครับต่อรอจุกบมั่วหลุดแล้วจ้า